Here we go เชลซีบรรลุข้อตกลงกับเปโดเนโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห รายงานจาก โรมาโน่นะครับ บอกว่าเปโตเปโดเนโตซบเชลซีนะครับวูฟนะวูฟนะ ตกลงรับข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโร พร้อม add-on สาม ยูโร ซึ่งใกล้เคียงกับราคาที่พวกเขาอยากได้ตอนแรกอยู่แล้ว ก็คือเอาง่ายๆราคาถึงเนี่ยมันถูกใจ เออ ฮอเก้เมนเดสนะครับ เอเย่นของเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อย การตรวจร่างกายเนี่ยพร้อมไว้สำหรับเพื่อให้เปโดเนโตกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของเชลซี ขณะที่วูฟนะครับตอนนี้นะก็เล็งคาร์ลอสฟลอปของอาแจกไว้เป็นตัวแทนเหมือนกันนะครับ โอ้โห คือข่าวเนี่ย มาประมาณไม่กี่นาทีอะสามสิบกว่านาทีเองมั้งแล้วก็ เซ็นเลย เซ็นเลยทันทีผมก็งงว่าเฮ้ยมันเร็วจังวะแล้วก็ เหมือนเชลซีเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็นั่นแหละไอ้เฮียบอร์ดแม่งจะซื้อก็ซื้อจะเอาก็เอาคิดอยากจะได้ก็ได้ผมก็งงนะเออผมเห็นข่าวอยู่แรกๆอะเฮ้ย เฮ้ยอ่ะสนใจเปโดเนโตแล้วแม่งแป๊บเดียว here we go ไอสัตว์ เร็วมากจริงๆนะครับ ซึ่ง ขณะนี้เนี่ย เปโดเนโตนะครับก็กำลังนะ มาตรวจร่างกายเดินทางถึงลอนดอนแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็เตรียมตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้เชลซีนะตอนนี้เนี่ยยังไม่หยุดนิ่งกับตลาดนักเตะ โดยพวกเขานะครับเชื่อว่ายังมีที่ว่างในทีมเชลซีนะคาดว่าจะปิดดีลกาเบรียลเมกเร็วๆนี้ และเมื่อวานนี้นะครับพวกเขาได้เซ็นสัญญากับเพนดอตและประกาศอย่างเป็นทางการกับอันเซลมิโนนะครับโอ้โหถือว่าการคว้าตัวเนี่ยยังไม่หมดสิ้นแล้วก็เปโดเนโต้นะครับจะเซ็นสัญญากับเรา หก ปีพร้อมออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีนะครับโอ้โหถือว่าเซ็นนาน เซ็นน้อยกว่าเอนโซไปประมาณปีเดียวเพราะว่าเอนโซนั้นเซ็นเจ็ดปีนะครับโอ้โห ถือว่า ผมก็โอเคนะสำหรับดีลนี้นะครับหกสิบล้านเปโดเนโต้นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ไม่ได้แก่เกินแล้วก็ไม่ไม่ได้เด็กเกินแล้วก็ เป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะครับตอนเล่นกับวูฟเนี่ยเล่นได้เอาตรงๆอ่ะก็เล่นได้ทั้งสองข้างนั่นแหละ เล่นได้ทั้งสองข้างแต่เจ้าตัวนั้นจะถนัดปีกขวามากกว่านะครับซึ่งถ้า ปีกขวาปีกซ้ายก็เล่นได้เนี่ยถ้าปีกขวา มีโคพาเมอร์เนี่ย ปีกซ้ายโอ้โหซวยเลยนะสเตอร์ลิงนะครับเออผมบอกผมบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวของสเตอร์ลิงด้วยนะครับหลังจากที่เราเนี่ย ได้เปโดเนโต้แล้วนะครับหลังจากนี้ก็รอมันชูเสื้ออย่างเดียวแล้วก็น่าจะ ไม่น่าทันนะสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับผมบอกว่าผมน่าจะมองว่า ทันสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกมากกว่าเอออันนี้คือความคิดเห็นของผมนะครับเรื่องของการ pre-season หรือแม้แต่เรื่องของการ ฝึกซ้อมกับทีมเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าต้องไปรอหน้างานอย่างเดียวเออตอนนี้ก็ไม่น่าจะทันคนอื่นเขานะครับ มากันที่เรื่องของโอซิเมนนะครับก็รายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่ามีการพูดคุยระหว่างเชลซีและนาโปลีเรื่องในดีลของโอซิเมนและลูกากูในสัปดาห์นี้ พวกเขานะต่างยังคงให้ความสนใจ อาจจะต้องรอจนถึงช่วงท้ายของตลาดซื้อขายเพื่อดูว่าโอซิเมนจะเปลี่ยนใจเรื่องจุดยืนในดีลนี้หรือไม่โอ้โหถือว่าตอนในท้ายเลยนะเออเชลซีเนี่ย ก็ยังอยากได้อยู่ ถ้าโอซิเมนพร้อมที่จะย้ายตัวด้วยการ ยืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดเนี่ยเชลซีเอาแน่ แต่ถ้าจุดยืนของเจ้าตัวยังอยากให้เชลซีนั้นบวก ออปชั่นบังคับซื้อขาดไปเนี่ยผมผมบอกได้เลยนะครับก็ น่าจะไม่ได้ อันนี้อยู่ที่เจ้าตัวล้วนๆนะครับซึ่งค่าเหนื่อยเนี่ยเชลซีก็พร้อมจ่ายอยู่แล้วใน rate ราคาโอ้โหสองแสนอะ พร้อมจ่ายแต่ถ้าจะให้เซ็นถาวรเชลซีคงไม่เอานะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหถ้าจะเซ็นอะ ร้อยกว่าล้านมั้งไอ้เหี้ยเออแต่แต่ถ้ายืมตัวแล้วก็แลกกับลูกากูเนี่ยได้อยู่ตอนนี้อยู่ที่เจ้าตัวแล้วว่ายังจะอยาก อยู่กับนาโปลีต่อไปหรือเปล่าโอ้โหถือว่า เราเนี่ยโอ้โหถือว่าจีบสาวได้หลายคนนะและจะมาจีบโอซิเมนต่อคือ กองหน้าก็ยังอยากได้อยู่อะตอนนี้ขนาดปีกนะยังเอามาเลยอะ ถือว่ารวยจริงๆนะทีมเราไม่รู้นะว่าเรื่องของการเงินภายในเนี่ยไอ้เหี้ย จะขนาดไหนดูดิเซ็นแต่ละตัวเซ็นแต่ละดีลดาวรุ่งบ้างไอ้เหี้ยล้นทีมแล้วมั้งผมเห็นในโซเชียลอะแม่ง เอ่อล้อเราไอ้เหี้ยแม่งเอารถบัสหลายๆชั้นมาต่อกันนะโอ้ไอ้เหี้ยโคตรอายไอ้เหี้ยเซ็นเยอะจริงคือบางทีอะ เซ็นได้เว้ยแต่ว่ามึงเซ็นมาเพื่ออนาคตมากไปปะเพราะว่านักเตะคอปแฮมเด็กปั้นเนี่ยมันก็มีนะ เออไม่รู้นะครับว่าแนวความคิดของบอร์ดตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะสำหรับเรื่องของการปั้นเด็กนะ มาที่ เรื่องของชาโลบากันบ้างนะครับรายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่าชาโลบาเนี่ย ได้รับความสนใจจากคริสตัลพาเลซเช่นเดียวกับอีกหลายๆสโมสรในต่างประเทศ ซึ่งเจ้าตัวนะจะใช้เวลาในการตัดสินใจว่าอะไรที่ดีที่สุดต่อตัวเขานะครับก็ดูทรงแล้ว ถ้าทีมไหนสนใจถ้าทีมไหนอยากได้อ่าอยากคริสตัลพาเลซเนี่ย ราคา ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรก็ว่ากันไปเชลซีก็น่าจะปล่อยแล้วเพราะว่า ไม่น่าเก็บไว้อยู่ดีคุณดูดิคุณดีๆเนี่ยคนเก่งๆไม่เก็บไว้เสือกเก็บไอ้บาติชิลไว้เออเจริญพรนะครับสำหรับ <laughs> ทีมเรานะเออคนดีๆไม่ใช้อืมคนมีประสบการณ์ไม่ใช้คนที่เคยเล่นกับหลายๆแผนแล้วตอนนี้พร้อมที่จะขึ้นมาชุดใหญ่แบบเต็มตัวเนี่ย ไม่ใช้ ก็งงอยู่นะครับโอ้โหก็มารอดูกันแล้วกันว่าอนาคตของชาโลบานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ มาที่เรื่องของสเตอร์ลิงนะครับนี่เลยหลังจากที่เราเซ็นเปโดเนโตสเตอร์ลิงก็มีข่าวทันทีนะครับดิมาซิโอนะครับบอกว่า ยูเวนตุสมีชื่อของราฮีมสเตอร์ลิงอยู่ใน list เป้าหมาย ยูเว่เนี่ยได้มีการสอบถามเกี่ยวกับสเตอร์ลิงแล้วซึ่งมีโอกาสมากขึ้นที่อาจจะย้ายออกจากเชลซี หลังจากที่ได้ซื้อนักเตะตำแหน่งเดียวกันอย่างเปเดเปโดเนโตจากวูฟเข้ามา ยูเวนตุสนะครับมีความคิดที่จะยืมตัวซึ่งนอกเหนือจากเซอร์ลิงแล้วก็ให้ความสนใจฟรานเชสโกและเจดอนซานโชด้วยนะครับถือว่าตอนนี้เนี่ย ยูเว่สนใจปีกอยากได้ปีกโอ้โหซึ่งสเตอร์ลิง อยู่ที่อนาคตของเจ้าตัวแล้วนะครับว่าจะย้ายหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าโอกาสย้าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าโอ้โหคุณลองคิดดิมีมูดิก มีเซอร์ลิงมีเปโดเนโต้นะถ้าถ้าสมมติปีกซ้ายเนี่ยโอ้โหถือว่ามันการแข่งขันสูงมากๆหรือแม้แต่ปีกขวา มาดูอิเก้เนี่ยก็มีโอกาสย้ายเหมือนกัน แต่ผมมองว่ามาดูอิเก้เนี่ยมันสมควรเว้ยเพราะว่าโอ้โหเจ้าพ่อแห่งการเลี้ยงไอ้เหี้ยเลี้ยงชิบหายเลี้ยงอยู่นั่นแหละเลี้ยงเดี่ยว จ่ายไม่จ่ายแอคเลี้ยงแอคอะไรไม่รู้นะครับเอออันนี้คือส่วนตัวที่ผมไม่ชอบนะครับสำหรับสไตล์แบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้การ สร้างสรรค์โอกาส เอ่อในจังหวะพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันขาดหายไป อันนี้คือส่วนตัวที่ผมไม่ชอบนะครับสำหรับ ทางด้านของมาดูเอเก้นะครับก็ มารอดูอนาคตของสเตอร์ลิงนะครับว่าจะย้ายออกจากทีมเราหรือไม่นะครับส่วนตัวผมมองว่า ถ้าย้ายก็ดีนะเออถ้าย้ายก็ดีเพราะว่า ด้วยค่าเหนื่อยที่มันแพงที่มันแบบเอ่อมากมายขนาดนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าอยู่กับทีมเราต่อไปเนี่ยมันอาจจะ เป็นความชิบหาย เออการเงินเนี่ยล้นนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเจ้าตัวจะไปจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเชลซีคงจะไม่ได้เป็นการ เอ่อใช้ดีลแบบปล่อยยืมตัว น่าจะเป็นการขายขาดนะครับซึ่งค่าตัวของเซอร์ลิงตอนนี้เนี่ยถ้าผมให้เดานะแล้วก็ให้คิดนะครับน่าจะ สี่สิบห้าสิบ ล้าน ด้วยการที่เจ้าตัวนั้นอายุมากขึ้นแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยมันเสื่อมสภาพลงก็อย่างที่ว่านะครับก็ของซื้อมาตั้งนานแล้วอะ สองสาม ปีแล้วอะเออจากแมนซิตี้นะครับมันก็ยิ่งมันก็มองได้ว่ามันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับสำหรับสเตอร์ลิงแล้วก็ ปัญหาการบาดเจ็บอันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับที่ส่วนตัวที่ผมมองนะครับเออนี่คือ เรื่องของสเตอร์ลิงนะครับมา มาดูภาพการฝึกซ้อมนะครับก่อนที่เราจะเจอกับทางด้านของ อินเตอร์นะครับโอ้โห แชมป์ไหวเฮียแชมป์ยุโรปว่ะ ไอสัตว์แชมป์ยุโรป อืม แชมป์ยุโรปเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเท่โอ้โหยิ้มแย้มโอ้โหดูตั้งใจนะครับกับเลนโตเวก้านะครับสำหรับมาร์คคูคูริยา ก็ ไม่น่าพลาดสำหรับตัวจริงนะครับ ซึ่งมาเรสกาเนี่ยคง ชื่นชอบอยู่แล้วแหละสำหรับสไตล์การเล่นที่แบ็คที่หุบไป invert คอยจ่ายบอลคอยมอง position คอยเล่นลิงก์กับเพื่อน โอ้โหผมแบบใจเต้นแล้วอยากเห็นไอ้เหี้ยไม่ใช่ไร อยากเห็น อยากเห็นจริงๆสำหรับคูคูเรย่านะครับเออว่าจะเป็นอย่างไรการเล่นเนี่ยมันน่าจะกระฉับกระเฉงขึ้นเนาะ ก็อยากให้กำลังใจเออ นี่ อีกคนนึงเลยนะครับเป็นคนที่เราขาดไม่ได้แล้วก็เป็น ซูเปอร์ซูเปอร์แบกสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะครับโคพาเมอร์นะครับโอ้โหมาฝึกซ้อมแล้วนะครับก็ถือว่า พร้อมกับคูคูเรย่าแหละตามจริงเนี่ยไอ้วันก่อนน่ะมันมีการฝึกซ้อมเดี่ยวไปในการเรียกความฟิต ซึ่งพอมาวันนี้เนี่ยก็เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว นะครับเออก็ขอให้ ฟอร์มปังๆเหมือนเดิมแล้วกันสำหรับโคพาเมอร์นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะทุกคน